บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอคุณะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่าวันนี้เราก็มีนัดนะครับ เอฟ ซี อ่าคลิปนี้จะมาดูขั้นตอนการยกยอนะครับยอกุ้งนะครับ เอฟ ซี กลางคืนนะครับผมจะเอามาทำกับข้าวอ่า อ่ากินพร้อมกันสามช่องเราแล้วก็เดยังกึมนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เอกกี้ซียูก็เอายอเอากระด้งครับลงน้ำแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับผม เป็นสะดุ้งครับสะดุ้งครับผม พร้อมกับโยนหัวหารนี่ครับหัวหารสูตรเด็ดนะครับ อ่าทำยังไงก็กลับไปชมดูคลิปเก่าได้นะครับ เอฟ ซี ผมก็ทำเหยื่อดักกุ้งสูตรเด็ดนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าจะยกยอได้กุ้งหรือเปล่านะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผม ว่ากันว่านะครับบ่อนี้นะครับผมยกสองครั้งก็ได้กุ้งพอกินแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับว่า จะได้ดังคำร่ำลือหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะครับผม วันนี้เรามารวมตัวกันอยู่บ้านเอกกี้ซียูนะครับผมร้านกัปตัน เอฟ ซี
เอาไม่ได้นี่บอก
ฮะ เราเอาอะไรมาใส่ก่อน เอกกี้หาคุหา
เออคุณตุ๊ดๆหน่อยเนี่ยอันนี้อันนี้เหยียบไปเหยียบมาเดี๋ยวมันพลาด
หาคุหาเริ่มตักก่อน เราจะมาดูการยกยอ บาทแรกครับครั้งแรกผมว่าบาทแรกจะ สมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับผม เราจะได้กินก้อยกุ้งหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ เอฟ ซี
นั่นนั่น
ให้มาครับยกยอบาทแรกนะครับ เอฟ ซี มาลุ้นครับว่าจะมาหรือเปล่า เอฟ ซี โอ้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 ไม่ได้ครับ เอฟ ซี
บาทแรก
เพลงมันนะครับผม
บาทแรกแหกหมาน
อืมไม่มันครับ เอฟ ซี เนี่ย ได้มันอืมเยอะเนาะ
บาทแรกแหกหมาน
อืมนี่ครับผม เอฟ ซี
เฮ้ยทำไมมันได้แต่หอย
จับหน่อย
โอ้โห
เออ เนาะ อืมอืมนี่
ทำไมมันไม่คืออ่ะพี่บ่าว
ดูดิมันคือมันมันคือเนาะ
อ๋อ บาทแรกแหกหมาน
อืม
ไม่ได้เลย
ได้ดินี่ นี่ไง
อันนี้บ่ใส่กระมังนี่บ่
นี่ <laughs> นี่สิ
โอ้เอา
พอเนาะ เราพอเนาะเราหากินก้อยไข่มดแดงก่อนเนาะ
ฮะ แล้วแต่
อืม นะครับผมหรือว่าเอาอีกบันหนึ่ง
เอาลองดูลองดูอีกสักนิดนึงระหว่างค่าเวลาเขายังทำไม่เสร็จดอก
นะครับ นะ
เออลองลองดูบาทที่สองดู
นะ อ่ะดูครับผม เอฟซี
อืมเอา
อ่าดูเยอะเนี่ยเยอะเนาะ
อืม
เยอะ
อืม อืม
กิน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ยกยอโชว์นะครับผม
อืม อืม
ไม่มีอะไรมากครับ
บาทแรกไม่ค่อยแหกหมานเลย
ครับรอใช่ครับผม ฝากคลิปสั้นๆไว้แค่นี้นะครับผม
โอเคครับผม
ยกยอกลางคืนรอสวัสดีครับ ยกยอสองครั้งสามครั้ง เอฟ ซี มาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เอฟ ซี คือบ่
เราจะก้อยดิบแล้วเจ้าจะกินบ่ปลาซิว
โอ้ย
ก้อยบ่
มีเหรอ มีเหรอโอ้มันได้ได้ นิดเดียว
บาเจ้าเบิ่งที่ละหัน
โอ้นิดเดียวมันจะถ้าเยอะก็มันก็ดูออกอยู่
บ่ใส่น้ำ บ่ได้ใส่น้ำเนาะ
เนอะ
โอ้หอยเจ้าแม่ไปจีบ่
หอยอ้วนเนาะ
แม่ไปจีบ่
หอยเชอรี่อะ
อืม
เออ
ก็จีกินได้ไง
เอาวะ
โอ้ยบางทีเรา
แล้วแต่ยันว่าเจ้าจะจี
ไปเถอะอืม อืม
ดูมาดีกว่า
อืมเอา ทางคุณก้อยไข่มดแดงเรียบร้อยเลยได้ทางคุณนะ
โอ้พอดีเลย
ไปเอากินนี่แหละชุบชุบปลากินเลย
ทุบน้ำปลาเลยบ่
อื
ไม่ต้องก้อย
มต้องไม่พอก้อยก็ชุบปลากินเลย
คนหิวแห้งแล้ว
อืม แห้งเลยบ่
ไม่ไม่ไป
เดี๋ยวรออีก
อีกสักบาทนึง
สองนาทีสามนาที
อืมอืมเอาให้
เดี๋ยวเอาเอา
สองสามนาที
มันเรียบร้อยซะ
เดี๋ยวเออเอานะครับผม
เพราะว่าเหยื่อเราก็หมดแล้วพอดีเลย
บ่
เอาสุดท้ายเลย
นะพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีนะครับปาร์ตี้ดินเนอร์เล็กๆนะครับอยู่บ้านเอกี้ซียูนะทุกท่านนะครับ
อืม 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 ไอ้อืม
ก็หาอยู่หากินกันตรงนี้เลยพี่น้องนะครับนะ
อืม อันนี้มันเราเอาบ่อย
ในน้ำบนบกบนท้องฟ้านะครับทั้งต้นไม้ทั้งในน้ำนะพี่น้องนะครับนะ
<coughs> เราเอาบ่อยเกิน
เราก็มีหาอยู่หากิน
นี่ครับ เอฟ ซี
นะพอได้อยู่ได้กินนั่นแหละพี่น้องนะครับนะ
คือมันก็มันก็เห็นมันคือเราเอาบ่อยเกินมันเล็กเกิน
เล็กบ่
เอาบ่อยบ่อยเกิน
ตัวใหญ่ไม่เข้าบ่
หมดแล้วมันยังไม่เข้า
อันนี้อันนี้อันนี้ปล่อยเนาะ
ปล่อยเลย
ไม่ไม่ไม่กินเนาะ
มันหมดแล้ว
ไม่หมดหรอก
นี่มันเหลือเหลือลูกมัน
เหลือประมาณอยู่แปดล้านตัวนะในนี้
มันเป็นร้านอยู่แต่มันตัวใหญ่หมดไง
บ่
คนนี้มันก็จะใหญ่มันก็แป๊บเดียวมันใหญ่ไม่นานกุ้งอ่ะ
อ๋อไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึงเดือนเนาะ
อืม อืมใช่
เพราะว่ามันมันมันจะออกลูกแบบ
ใช่
ตลอดเลยนะ
<coughs>
กุ้งเนี่ย พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะไป
แต่
จะกินกุ้งเต้น
สังเกตไหมช่วงครั้งแรกที่เรายกอะมันใหญ่ใช่ไหมล่ะตอนแรกที่
ตัวใหญ่ๆนะ
ได้นี่
ตอนนี้ไซส์เริ่มเริ่มลดลงมาใช่ไหมอ๋อ
เออมันก็เล็กเรื่อยๆเชื่อถ้าเป็นบ่อยิ่งยิ่งยิ่งดูออกเลยอ่ะ
นี่นี่เป็นสูตรใช่ไหมนี่เป็นเป็นเป็นธรรมชาติเลยใช่ไหม
คือคือตามผมเคยเห็นมานะ ผมดักกุ้งก็ไม่ใช่เกิดมาผมดักกุ้งเลย
อืม
เออ <laughs> เออเออมาสมัยแรกมันจะใหญ่ๆค่อยลดมาเรื่อยๆเออแล้วแล้วมันก็หายไปเลยนะมันจะไม่มีเลยนะ
อ่า อืม
แต่มันไม่หมดแต่มันจะหายเลยในบ่อน่ะ
แล้วมันก็กลับมาเซตใหม่อีกนานๆเรามาได้ใหญ่อีก
เออ แล้วก็ประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์มาแล้วครับนี่เริ่มมาเริ่มใหญ่แล้ว
อ่าอ่าเออโอ้
เออ
ก็ใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานไม่นานกุ้งอ่ะ
อ๋อ
ตามผมสังเกตแต่ผมใส่ตามบ่อหลายครั้งนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝาก ไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ชมคลิปนะครับผม ขอให้รอรอสวัสดีทุกท่านนะครับรอสวัสดีครับ